เอลิซาเบธ กิลเบิร์ต จากความสำเร็จสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริง สวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวอันน่าประทับใจของเอลิซาเบธ กิลเบิร์ต นักเขียนผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกกล้าที่จะออกตามหาความฝันและความหมายของชีวิต เอลิซาเบธเกิดในปี 1969 ที่วอเตอร์บิวรี คอนเนติคัตในครอบครัวที่มีพื้นฐานด้านการศึกษา พ่อของเธอเป็นวิศวกรเคมี และแม่เป็นพยาบาลตั้งแต่เด็ก เธอเติบโตมาในบรรยากาศที่มีแต่การเรียนรู้และหนังสือ เธอและน้องสาวถูกสอนให้อ่านหนังสือตั้งแต่อายุยังน้อย และพวกเธอมักจะใช้เวลาว่างในการเขียนละครและแสดงละครให้ครอบครัวดู หลังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก เอลิซาเบธเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนักเขียน ให้กับนิตยสารหลายฉบับ เธอทำงานหนักและประสบความสำเร็จในฐานะนักเขียน จนได้รับรางวัลและการยอมรับมากมาย แต่ภายใต้ความสำเร็จภายนอก เธอกลับรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขอย่างแท้จริง จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเธออายุ 3 ปี ในช่วงเวลาที่เธอมีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าควรจะทำให้มีความสุข ทั้งการแต่งงาน บ้านหลังใหญ่อาชีพที่มั่นคง แต่ทุกคืนเธอกลับร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ เพราะรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการอย่างแท้จริง การตัดสินใจครั้งใหญ่ของเธอเกิดขึ้นหลังจากการหย่าร้างที่ยากลำบาก เธอตัดสินใจทิ้งทุกอย่างและออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง การเดินทางของเธอแบ่งเป็น3ช่วงสำคัญ ช่วงแรก อิตาลี การค้นพบความสุข เธอใช้เวลา 4 เดือนในโรม เรียนรู้ภาษาอิตาเลียน ค้นพบความสุขจากอาหาร วัฒนธรรม และการใช้ชีวิตแบบช้าๆ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวังและเพลิดเพลินกับปัจจุบันขณะ ช่วงที่ 2 อินเดีย การค้นพบจิตวิญญาณ ใช้เวลา 4 เดือนในอาสมที่อินเดีย เรียนรู้การทำสมาธิและโยคะ ค้นพบความสงบภายในและการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากภายใน ช่วงที่ 3 อินโดนีเซีย การค้นพบความสมดุล ใช้เวลา 4 เดือนที่บาหลี พบกับหมอยาพื้นบ้านผู้มีปัญญา เรียนรู้การสร้างสมดุลระหว่างความสุขทางโลกและจิตวิญญาณ และที่นี่เอง เธอได้พบกับความรักครั้งใหม่ที่สอนให้เธอเข้าใจว่าการรักคนอื่นต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน จากประสบการณ์นี้เธอได้เขียนหนังสือ Eat, Pray, Love ซึ่งกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก ถูกแปลมากกว่า 40 ภาษาและขายได้มากกว่า 12 ล้านเล่มทั่วโลก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือบทเรียนชีวิตที่เธอได้แบ่งปันกับผู้อ่าน บทเรียนสำคัญจากเอลิซาเบธ 1. ความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ บางครั้งเราต้องกล้าที่จะทิ้งสิ่งที่เรามีเพื่อได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆ 2. การรับฟังเสียงภายใน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำตามความคาดหวังของสังคม เราต้องกล้าที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองแม้จะขัดแย้งกับสิ่งที่คนอื่นคิด 3. การเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ก่อนที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นพื้นฐานของการมีชีวิตที่มีความสุข หลังจากความสำเร็จของ Eat, Pray, Love เอลิซาเบธยังคงเดินหน้าสร้างผลงานที่มีคุณค่าเธอเขียนหนังสือ Big Magic Creative Living Beyond Fear ที่พูดถึงการใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์และการเอาชนะความกลัว เธอแบ่งปันว่า ความคิดสร้างสรรค์เป็นของขวัญที่ทุกคนมี ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนจึงจะเริ่มต้น เอลิซาเบธสอนเราว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางค้นหาตัวเอง แต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง และไม่มีทางลัดสู่ความสุขที่แท้จริง สิ่งสำคัญคือการกล้าที่จะออกเดินทาง กล้าที่จะผิดพลาดและกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ในท้ายที่สุดเรื่องราวของเอลิซาเบธ กิลเบิร์ต ไม่ใช่แค่เรื่องของการประสบความสำเร็จแต่เป็นเรื่องของการค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การกล้าเป็นตัวของตัวเอง และการใช้ชีวิตตามความฝันของเราอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับฟัง และหวังว่าเรื่องราวของเอลิซาเบธจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะออกเดินทางค้นหาความฝันและความหมายของชีวิตของคุณเอง ขอบคุณค่ะ